รถยนต์ไฟฟ้าทำงานอย่างไร วิ่งไปปั่นไฟไป แบตไม่มีวันหมดทำได้จริงหรือไม่ เหมือนจักรยานนะติดไดนาโมใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับพบกับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับช่องที่เรามาแบ่งปันความรู้เทคโนโลยีแห่งยานยนต์ที่น่าสนใจทั่วโลกกันก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะหรืออยากจะสมัครสมาชิก YouTube ก็กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยก็จากคำถามของใครหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเฮ้ยพี่เวลครับทำไมไอตอนออกแบบรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาไม่ใส่ไดนาโมไปตรงล้อนะฮะเวลาขับไปเนี่ยล้อมันจะได้ปั่นไฟไปนะฮะไม่ต้องมาเสียเวลาชาร์จนะแบตจะได้ไม่มีวันหมดไปนั่งเสียเวลาชาร์จตามสถานีเสียเวลาปวดหัวนะครับเหมือนอย่างจักรยานนะคอนเซปต์เดียวกันก็คือเวลาปั่นนะก็เอาไดนาโมแปะที่ล้อนะครับมันก็จะผลิตไฟไปด้วยนะยิ่งถ้าต่อกับไฟหน้านะยิ่งคุณปั่นเร็วไฟก็จะสว่างมากยิ่งคุณปั่นช้าไฟก็จะสว่างน้อยนะทำไมเขาไม่ทำคอนเซปต์อย่างนั้นแค่นี้เขาคิดไม่ได้เหรอเขาทำอะไรกันอยู่นะหรือมันทำไม่ได้มันติดด้วยเหตุผลอะไรผมอยากรู้เอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะมาชวนหาคำตอบกันแต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปหาคำตอบคุณต้องเข้าใจเสียก่อนว่าไอ้เจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลักการทำงานมันทำงานกันอย่างไรเริ่มจากนิยามนะเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือรถที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะหรือเขาเรียกรถแบบ BEV Battery Electric Vehicle นี่เองนะครับก็คือพลังงานไฟฟ้าจะถูกสะสมในแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ไปจ่ายให้มอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเกิดการเคลื่อนที่รถออกเดินทางนะครับพอวิ่งไปเรื่อยๆจนแบตมันหมด ก็จะต้องทำการชาร์จไฟนะครับเวลาชาร์จเนี่ยก็เอาไฟฟ้าเนี่ยเติมเข้าแบตเตอรี่จนเต็มนะครับพูดง่ายๆเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือเครื่องยนต์ของรถน้ำมันนะครับส่วนแบตเตอรี่ก็คือถังน้ำมันนะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบพลังงานจากน้ำมันเป็นไฟฟ้า 100% นะครับคิดง่ายๆเนาะพอจะเห็นภาพนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานกันผมจะเน้นหลักการทำงาน2ส่วนหลักๆเนาะก็คือเป็นส่วนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจะไม่ได้ลงลึกอะไรลงไปมากมายนะครับส่วนแรกเลยก็คือส่วนเขาเรียกว่าระบบขับเคลื่อนนะครับระบบขับเคลื่อนก็คือทำหน้าที่พารถออกเดินทางนะฮะเวลาคุณเหยียบคันเร่งนะครับเริ่มต้นตั้งแต่คุณปิดประตูเข้าขึ้นรถนะแล้วปิดประตูปึ้งเข้าไปนะครับแล้วกดสตาร์ทนะตัวรถนะครับจะขึ้น Ready Mode นะก็คือรถอยู่ในสภาวะพร้อมทำงานนะครับก็คือสภาวะ on นี่เองนะครับก่อนที่คุณจะออกนะจะเหยียบคันเร่งคุณก็ต้องเข้าเกียร์ก่อนนะครับเลือกโหมดปุ๊บเข้าเกียร์ D นะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งทันทีที่คุณเข้าเกียร์เนี่ยรถจะยังไม่ออกทันทีจนกว่าคุณจะเหยียบคันเร่งนะครับพอเหยียบคันเร่งไปปุ๊บนะครับด้วยคันเร่งเนี่ยมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าจะส่งสัญญาณนะฮะจากคันเร่งเนี่ยไปที่ VCU นะครับ VCU ก็คือทำหน้าที่เหมือนสมองนะเขาเรียกว่า Vehicle Control Unit นะฮะหรือตัวสมองสั่งการของรถโดยรวมทั้งหมดนะฮะ เมื่อรับคำสั่งจากมนุษย์นะจากคนขับว่าเอ้ยเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งนะรถต้องออกตัวได้แล้วนะครับนะ VCU รับคำสั่งมาก็จะไปสั่งให้แบตเตอรี่เนี่ยจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งในชุดแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะมีหัวหน้าหน่วยนะเขาเรียกหัวหน้าหน่วยแบตเตอรี่แล้วกันนะครับหรือเรียกว่า BMS นะ Battery Management System นะครับรับสัญญาณจาก VCU มาว่าเฮ้ยต้องจ่ายไฟได้แล้วพร้อมจะทำงานนะฮะก็จะจ่ายไฟออกมานะครับไปยังมอเตอร์แต่ไฟที่ออกจากแบตเตอรี่เนี่ยไม่สามารถไปใช้ได้กับมอเตอร์ไฟฟ้าได้ทันทีนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเป็นกระแสสลับนะครับไฟที่จากแบตเตอรี่มาเป็นกระแสตรงหรือ DC นะต้องทำการเปลี่ยนพลังงานนะฮะโดยผ่าน power inverter นะฮะเปลี่ยนจาก DC เป็น AC 3 สายนะครับเข้ามอเตอร์ไฟฟ้าและในชุดมอเตอร์เองก็จะมีหัวหน้าหน่วยฝ่ายควบคุมมอเตอร์นะครับเราเรียกว่า MCU หรือ Motor Control Unit นะครับซึ่งอันนี้ก็จะรับการสั่งงานจาก VCU ตรงกลางนะMCU นะครับมอเตอร์ควบคุมแบตเตอรี่ BMS สั่งกันนะ VCU ก็สั่งการลงไปทั้ง2แบบว่าเอ้ยเนี่ยเหยียบคันเร่งมากไฟจ่ายเยอะๆมอเตอร์ต้องหมุนเร็วขึ้นนะครับก็จะทำงานประสานกันอย่างนี้นะฮะ แต่ในช่วงที่เราไม่ได้เร่งคันเร่งนะเรายกคันเร่งขึ้นมาเนี่ยขณะที่รถมันยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับเจ้าตัวมอเตอร์เนี่ยปกติเนี่ยมันคือตัวที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะฮะก็คือไฟฟ้าจ่ายเข้าไปมอเตอร์จะหมุนใช่ไหมรถจะเกิดการเคลื่อนที่แต่เมื่อคุณไม่ได้จ่ายไฟนะครับตอนที่คุณยกคันเร่งอ่ะไฟจากแบตเตอรี่ไม่ได้จ่ายเนี่ยมอเตอร์จะทำหน้าที่เป็นไดนาโมนะครับปั่นไฟกลับไปชาร์จในแบตเตอรี่แทนก็คือผ่านใน loop เดิมนะฮะก็คือผ่านอินเวอร์เตอร์กลายเป็นจากกระแสสลับเป็น DC DC ชาร์จเข้าผ่านแบตเตอรี่ผ่าน BMS อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งระบบนี้นะครับเขาเรียกว่าระบบ Regenerative Braking นี่เองซึ่งไอ้ Regenerative Braking นะครับก็คือทำการชะลอความเร็วไปด้วยนะก็คือเบรกไปด้วยนะครับพร้อมกับปั่นไฟนะ regenerate พลังงานกลับไปเติมให้กับแบตเตอรี่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะลงลึกกันนะในช่วงท้ายนะครับอันนี้คือระบบขับเคลื่อนของรถยนต์ไฟฟ้ากันก่อนไประบบที่2กัน ระบบที่2นะคือระบบการเติมพลังงานหรือการชาร์จไฟนี่เองนะครับอย่างเวลาเราขับรถไปนะฮะแน่นอนนะพลังงานจะถูกใช้ถ้าเป็นรถน้ำมันก็ต้องเติมน้ำมันใช่ไหมแต่ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องชาร์จไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่ที่เราพูดถึงคือแบตเตอรี่แรงดันสูงที่อยู่ด้านล่างนะไม่ใช่แบตเตอรี่12โวลต์ที่อย่างที่เราเข้าใจอันนั้นเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ในระบบไฟทั่วไปในรถนะครับแบตเตอรี่แพ็คด้านล่างเนี่ยเวลาจะชาร์จไฟเนี่ยจะต้องชาร์จนะฮะมี2แบบให้เลือกก็คือแบบ AC กับ DC นะ AC คือกระแสสลับ DC คือกระแสตรงนะครับอย่างที่เรารู้กันว่า AC เนี่ยจะใช้เวลาในการชาร์จไฟสูงกว่า AC ก็จะมี 2 แบบนะ 2 ขนาดให้เลือกก็คือขนาด 1 เฟส 7.4 กิโลวัตต์ กับขนาด 22 กิโลวัตต์ หรือไฟ 3 เฟสนี่เอง ซึ่งเวลาเราชาร์จนะครับก็คือเวลาเราชาร์จเนี่ยเราจอดรถปุ๊บนะดับเครื่องไปเนี่ยเราหยิบปลั๊กมานะจาก home charger ที่บ้านนะซึ่งส่วนใหญ่เป็น AC เนาะหยิบมาเสียบบนรถปุ๊บเนี่ยรถจะทำการสื่อสารไปที่ตัว wall box หรือ home charger นะครับ โดยตัวที่สื่อสารเนี่ยเขาจะเรียกว่า EVCC นะหรือ Electric Vehicle Communicator Controller นะครับ คือตัวที่ควบคุมสื่อสารกับอุปกรณ์ภายนอกนี่เองนะครับ อย่างเวลาชาร์จเนี่ยมันก็คือจะคุยกับตู้ชาร์จนี่แหละ ซึ่งตู้ชาร์จนะไอ AC เนี่ยฮะตามบ้านเนี่ยนะฮะมันทำหน้าที่ก็คือแค่ปิดเปิดนะเหมือนคัตเอาท์นะครับว่าเอ้ยเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วพร้อมชาร์จจ่ายไฟมาได้เลยสวิตช์ก็ on แค่นั้นนะ เพราะมีคนเคยไปแกะรื้อออกมาว่า เอ้ยทำไมแกะมามันมีวงจรแค่นิดเดียวทำหน้าที่แค่เหมือนสะพานไฟเท่านั้นนะไอ้เจ้าตัว Home Charger AC ที่บ้านนะครับมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร เพราะมันก็แค่เอาไฟที่บ้านเนี่ย1เฟส 7.4 กิโลวัตต์เนี่ยมาจ่ายให้กับรถนะฮะก็แค่ปิดเปิดนะครับ และอาจจะมีไปลิงก์กับพวกมือถือแอปพลิเคชันนะตั้งชาร์จล่วงหน้านะครับชาร์จเสร็จแล้วตั้งแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นแล้วแต่เขาเรียก option ของเครื่องชาร์จละกันนะครับ ไอ้เจ้าพอเราเสียบปลั๊กชาร์จเข้าไปนะฮะไฟจาก AC ในบ้านนะครับชาร์จเข้ารถเนี่ยรถก็จะส่งไฟ AC นะครับเข้าไปที่แบตเตอรี่ แต่ไฟที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่จะชาร์จไม่ได้นะครับ มันจะต้องแปลงจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงเสียก่อนหรือไฟ DC นะครับ โดยจะมีตัวหนึ่งทำหน้าที่เขาเรียกว่า on board charger นะครับ หรือตัวที่แปลงไฟจากกระแสสลับเป็นกระแสตรง พูดง่ายๆไอตัว on board charger ก็เหมือนไอ้ปลั๊กมือปลั๊กโน้ตบุ๊กอ่ะเออปลั๊กโน้ตบุ๊กคุณเสียบไฟกระแสสลับใช่ไหมมันก็จะมีไอ้กองกองสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับทำหน้าที่แปลงไฟเป็น DC นะเสียบเข้าโน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊กก็จะทำงานแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ในโน้ตบุ๊กไปด้วย เหมือนกันเลยนะครับไอ้ on board charger นะฮะแล้วก็พอ on board charger จ่ายไฟแปลงไฟเสร็จเป็น DC ไฟก็จะไปเข้าตัวแบตเตอรี่นะผ่าน BMS นะฮะหรือ Battery Management System นะครับก็คือจากปลั๊ก AC ผ่าน on board charger แล้วก็ไป BMS นะฮะซึ่ง BMS ก็จะทำการควบคุม balance ให้ชาร์จไฟเท่าๆกันทุกโมดูลทุกเซลล์เท่านั้นเองนะครับ พอมันเต็มแล้ว BMS ก็จะส่งสัญญาณไปที่ on board on board จะส่งไปที่ EVCC สั่งให้ตู้ Home Charger เนี่ยหยุดการจ่ายไฟนะครับ ซึ่งการจะเสียเวลาชาร์จมากชาร์จน้อยเนี่ยนะฮะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าตู้จ่ายไฟได้เท่าไหร่อยู่ที่ on board charger นะครับ ถ้า on board charger เนี่ยรับได้แค่ 7.4 ตู้จ่ายได้ 22 นะครับ คุณก็ชาร์จได้แค่ 7.4 เท่านั้น เพราะว่าตัวรถรับได้เท่านี้เนาะก็เป็นว่าพอเห็นภาพนะครับสำหรับการชาร์จไฟ AC นะมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก เดี๋ยวมาดูไฟ DC กัน ไฟการชาร์จไฟ DC เนี่ยต้องบอกว่ามีความซับซ้อนมากกว่านะครับ ซึ่งหัวชาร์จ AC กับ DC เนี่ยมันจะเพิ่มรูด้านล่างมานะ ตอนนี้standard มันจะเป็นหัว CCS2 นะครับหรือ Combo 2 นะครับ Type 2 นะถ้าเป็น AC เราเรียก Type 2 ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นหัว DC เราเรียก CCS2 นะครับ DC เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการชาร์จแบบรวดเร็วนะครับ ซึ่งเวลาเราเสียบชาร์จเข้าไปปุ้งนะครับ ตัว EVDC เนี่ยก็จะไปคุยกับตู้ชาร์จเช่นกันนะครับ แต่มันจะคุยไม่ใช่แค่จ่ายไฟ on off เท่านั้น มันจะสั่งว่าเนี่ยตอนนี้ไฟเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายมาเต็มที่ได้เลยนะ ถ้าไฟคุณเหลือน้อยนะสมมติประมาณ 20%เนี่ยนะ20 ถึงช่วง 20 ถึง 80 เนี่ยโอ้โหมันจะจ่ายแบบถ้าตู้ 150 กิโลวัตต์มันจ่าย 150 กิโลวัตต์นะครับ ตู้ 50 ก็จะจ่าย 50 เลยนะครับ พอชาร์จไปเรื่อยๆนะถึงประมาณ 80 เนี่ยไอ้เจ้าตัว EVDC เนี่ยก็จะสั่งให้ตู้เนี่ยชะลอลงบอกเฮ้ยเกิน 80 แล้วนะเบาลงได้แล้วเหมือนเปิดก๊อกน้ำนะครับไม่งั้นมันจะล้นนะมันจะกระเฉาะนะฮะพอ 80 ขึ้นไปมันก็จะชะลอลง พอ 90 ขึ้นไปมันก็ชะลออีก step หนึ่งนะครับซึ่งอันเนี้ย DC นะฮะมันจะต้องมีการคุยตลอดเพราะไฟมันแรงนะไฟกิโลวัตต์มันสูงกำลังมันเยอะนะครับเวลาเราชาร์จเร็วเนี่ยพอไฟมันแรงเนี่ยแบตเตอรี่มันจะร้อนนะครับแล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่มันจะเสื่อมไวนะไอ้ระบบการระบายความร้อนของแบตเตอรี่ก็จะทำงานหนักด้วยเช่นกัน ฉะนั้นมันก็ต้องมีการควบคุมพูดคุยกับตู้ตลอดเวลานะครับDC นะครับพูดง่ายๆเวลาคุณเสียบปลั๊กปุ๊บ EVDC คุยกับตู้นะฮะไฟก็จะเข้าสู่ BMS แบตเตอรี่โดยตรงไม่ผ่าน on board charger นะครับหรือบางคนเขาเรียกว่า off board charger นะก็คือวิ่งเข้าไฟตัวแบตเตอรี่โดยตรงผ่าน BMS ได้เลยนะครับพอแบตเตอรี่เต็มปุ๊บนะมันก็จะสั่งให้ EVDC เนี่ยสั่งให้ตู้หยุดการจ่ายไฟนะครับซึ่งก็แนะนำนะครับอย่างการชาร์จไฟ DC เนี่ยถึงแนะนำว่าควรชาร์จแค่ถึงประมาณสัก 80-90 พอเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะนะช่วง 20-80 อาจจะเร็วนะครับใช้เวลา 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง แต่จาก 80 ไป 90 เนี่ยบางทีช้านะครับใช้เวลาอาจจะ 10 นาทีด้วยซ้ำยิ่งจาก 90 ไป 100 เนี่ยโอ้โหอาจจะ 15 นาทีนะผมลองมาแล้วนะครับตอนที่ใช้เอาเทสลาไปขับไปเชียงใหม่เนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ชาร์จใช้เวลาเยอะสุดนะครับอันนี้นะฮะคือระบบการทำงานของการชาร์จไฟในรถยนต์ไฟฟ้า จากทั้ง2ระบบที่พูดไปนะไม่ว่าจะเป็นระบบการขับเคลื่อนนะครับระบบการชาร์จไฟหรือเติมพลังงานนะนี่คือหลักการทำงานของรถยนต์ไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับที่คุณต้องเข้าใจเนาะทีนี้เรามาถึงคำถามที่หลายคนรอคอยนะครับว่าเอ้ยทำไมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันติดไดนาโมขับไปปั่นไฟไปแบบแบตไม่มีวันหมดเนี่ยสามารถทำได้จริงไหมต้องบอกว่าไอ้ระบบอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมีอยู่ในรถนะที่ชื่อว่าระบบ Regenerative Braking นะครับคือการเบรกหรือการชะลอความเร็วของรถโดยการหน่วงนะฮะเอาไปปั่นไฟกลับไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับซึ่งจริงๆไอ้ระบบนี้นะมันมีตั้งแต่สมัยรถไฮบริดแล้วนะประมาณ 20 ปีที่แล้วไอ้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับโดยที่นะฮะคอนเซปต์ของรถไฮบริดคือรถประหยัดพลังงานใช่ไหมก็คือเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยเครื่องยนต์นะคือช่วงที่โดยเฉพาะช่วงที่ออกตัวช่วงที่มันต้องเร่งเครื่องนะครับก็คือแบ่งเบาภาระของเครื่องยนต์นี่เองทำให้มันกินน้ำมันน้อยลงนะครับช่วงที่กินน้ำมันมากที่สุดคือช่วงออกตัวใช่ไหมจากจุดนิ่งนะศูนย์ความเร็วศูนย์เนี่ยจนถึงความเร็วระดับหนึ่งที่รถมันไหลได้นะถ้าใคร เคยลองเข็นรถน่าจะเข้าใจนะว่าไอตอนที่เข็นรถเนี่ยจากหยุดนิ่งนะโหมันใช้แรงเยอะมากนะครับพอเข็นไปจนรถมัน move ได้เนี่ยมันกินแรงน้อยกว่ามันก็หลักการเดียวกันนะครับซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะทำงานตั้งแต่รถหยุดนิ่งจนเคลื่อนที่นะขับไปเรื่อยๆนะจนแบตมันหมดนะครับเครื่องยนต์ก็จะทำงานหรือที่ความเร็วระดับหนึ่งเครื่องยนต์ก็จะทำงานพอเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยเครื่องยนต์จะทำหน้าที่2อย่างก็คือทำหน้าที่ขับเคลื่อนรถนะครับกับทำหน้าที่เป็น generator ปั่นไฟนะครับปั่นไฟปั่นไอตัวมอเตอร์นะครับอย่างที่รู้พอมอเตอร์ไม่ได้จ่ายไฟเนี่ยมันหมุนกลับไปเนี่ยก็จะกลายเป็นไดนาโมเนาะก็ปั่นไฟกลับไปชาร์จตัวแบตเตอรี่ในรถไฮบริดนะครับ ซึ่งไอเนี้ยถ้าดูนะฮะคนออกแบบเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ยังไม่ประหยัดสักเท่าไหร่นะครับไอช่วงพลังงานที่เหลือทิ้งจริงๆถ้าอยากให้มันประหยัดจริงๆไอช่วงพลังงานเหลือทิ้งช่วงที่ลงเนินช่วงที่เราชะลอความเร็วช่วงที่เราจะแตะเบรกอ่ะเพื่อลดความเร็วลงช่วงเนี้ยเอาพลังงานเนี่ยกลับมาใช้ได้ไหมเอามาปั่นไฟนะครับโดยที่เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานนะเขาก็เลยทำไปตรงนี้ขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าไอ้รถไฮบริด generation แรกๆนะอย่างไอ้เจ้าตัว Toyota Prius นะฮะ Gen 1 Gen 2 Gen 3เนี่ย Gen ท้ายๆเนี่ยจะประหยัดน้ำมันมากนะเพราะเขาก็เรียนรู้ว่าช่วงไหนเป็นพลังงานทิ้งเอากลับมาใช้นะฮะก็เอามาปั่นไฟกลับนะครับโดยที่เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานเนี่ยก็ทำให้รถมันประหยัดมากขึ้นและนี่แหละครับด้วยคอนเซปต์นี้นะฮะก็ถูกเอามาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีความแตกต่างตรงที่ว่ามันใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 100% นะครับและก็การปรับไอ้เจ้าตัวระดับ regenerative braking นะฮะหรือบางรุ่นก็จะเรียกว่า KERS ก็ได้นะครับมี 3 ระดับให้เลือกนะครับก็คือปั่นไฟกลับมาน้อยกลางมากยิ่งมากเนี่ยคือหมายถึงว่ายิ่งคุณต้องการไฟกลับมามากเนี่ยรถมันก็จะหน่วงมากเช่นกันนะถ้าใครเคยขับรถยนต์ไฟฟ้านะไม่เคยขับมาก่อนนะครับถ้าคุณปรับ KERS ประมาณ3หรือ regen ประมาณสัก3เนี่ยคือพอยกคันเร่งปุ๊บหัวจะทิ่มอย่างนี้เลยนะแบบเบรกหัวจะทิ่มนะบางคนไปด้วยนะรู้สึกเมารถนะเพราะว่าคนขับเนี่ยยกเท้ายังไม่รู้จังหวะรถนะครับแต่ถ้าคุณปรับ KERS เป็นศูนย์เลยไม่เอา gen เลยนะรถก็จะไหลไปนะแต่พลังงานก็จะน่าเสียดายนะเวลาคุณจะลดความเร็วก็จะทำให้เบรกรับภาระหนักนะคุณต้องแตะเบรกนะผ้าเบรกก็สึกนะจานเบรกก็ร้อนนะครับเอาพลังงานตรงนั้นกลับมาปั่นไฟดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้คนใช้รถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ชอบมากๆคือมันไม่เปลืองผ้าเบรก ทีนี้เรามาดูประสิทธิภาพของเจ้าตัว regenerative braking กันว่ามันสามารถเอาลดความเร็วลงและเอาไฟกลับมาได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเจ้าตัว regenerative เนี่ยที่บอกว่ามี3ระดับเนี่ยมันสามารถดึงไฟนะโดยเปลี่ยนพลังงานกลนะก็คือเอารถตอนแล่นๆเนี่ยชะลอความเร็วลงเอาไฟกลับมาได้ตั้งแต่ 16 ถึง 70% โอ้โหฟังแล้วทำไมไม่ร้อยมันร้อยไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มันมีการเปลี่ยนถ่ายพลังงานจากไฟฟ้าเป็นเครื่องกลหรือเวลาเราปั่นไฟเอามอเตอร์เนี่ยจากแรงกลเนี่ยปั่นมาเป็นกลับไปเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะสูญเสียในรูปของความร้อนในรูปของเสียงนะครับยังไงก็ต้องมีสูญเสียนะก็กลับมาได้แค่สูงสุดประมาณ 70% นะครับถ้าพูดได้เห็นภาพนะฮะก็คือ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมใส่กระดานมาให้ดูนะฮะคือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าวิ่งด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอย่างตัว Tesla Model Y ที่ผมลองวิ่งนะครับ อัตราการกินพลังงานนะจะอยู่ที่ 0.2 กิโลวัตต์ต่อระยะทาง 1 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้ถามว่าเวลามันปั่นไฟกลับเนี่ยจะกลับมาได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับสีเขียวเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้า รถเนี่ยวิ่งด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วผมชะลอความเร็วลงด้วยระบบ regenerative braking นะตรงนี้นะครับ ถ้ามันกลับมาที่ 70%จริงๆเนี่ยนะเราใช้ไฟไป 0.2 กิโลวัตต์ต่อ 1 กิโลเมตรระยะทาง 1 กิโลเมตรเนี่ยเวลาปั่นไฟกลับมันก็จะได้ประมาณ 70%ของ 0.2 ก็คือ 0.14 นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ได้คงที่นะ พอความเร็วลดลงนะครับ ไอ้ไฟมันก็จะกลับมาน้อยลงนะฮะตามความเร็วที่เราวิ่งนะครับ ซึ่งไฟเนี่ยสีเขียวเนี่ยก็คือมันจะไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะ ก็จะเพิ่มระยะให้แบตเตอรี่วิ่งได้มากขึ้นนะ หรือทำพูดง่ายๆก็คือทำให้แบตเตอรี่เนี่ยหมดช้าลง มีคนถามว่าถ้าเอาเจ้าตัวไดนาโมแบบโง่ๆเลย เอาไปติดเหมือนจักรยานนะไปติดปั่นล้อนะครับ ที่ล้อรถนะวิ่งไปจะได้ชาร์จไปด้วยเนี่ยมันได้จริงไหมแบตจะไม่มีวันหมดจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับผมชี้นะฮะอันนี้เราพูดว่าถ้าสมมุติเราติดไดนาโมเข้าไปที่ล้อรถนะครับเพื่อจะปั่นไฟกลับไปนะเวลารถวิ่งไปด้วยปั่นไฟไปด้วยเนี่ยทำได้จริงไหมไฟจะไม่มีวันหมดจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าอ้างอิงตามหลักทฤษฎีของ regenerative braking และกฎอนุรักษ์พลังงานเนี่ยที่เราบอกว่าไฟมันจะกลับมาได้เต็มที่ 70%นั่นหมายความว่าถ้าคุณติดไอ้เจ้าตัวไดนาโมเข้าไปเนี่ยรถมันจะรับภาระมากขึ้นนะครับ สมมุติเจ้าตัวไดนาโมเนี่ยมันก็จะมีความหน่วงใช่ไหมเพราะเวลาปั่นไฟมันจะมีความหน่วงเหมือน regen ใช่ไหมพอเราปรับใส่ regen ไปปุ๊บมันก็จะหน่วงมากขึ้น ต้องการไฟกลับมา ไอ้เจ้าตัวไดนาโมเนี่ยสมมุตินะผมคิดว่ามันเพิ่มภาระให้กับรถไม่มากนะครับ สีแดงนะครับ มันจะทำให้รถเนี่ยชะลอก็คือหรือกินไฟมากขึ้นต่อระยะทาง 1 กิโลเมตรนะแทนที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จะกินไฟอยู่ที่ 0.2 นะครับกลายเป็นถ้ารวมไดนาโมไปด้วยเนี่ยมันจะกินไฟเพิ่มขึ้นเป็น 0.25 กิโลวัตต์ต่อระยะทาง 1 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้คำถามนะครับถามว่าถ้าจะให้ไฟไม่มีวันหมดเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวไดนาโมเนี่ยจะต้องปั่นไฟกลับมาอย่างที่บอกนะครับ มันไม่สามารถไม่มีเครื่องจักรใดนะครับที่จะเขาเรียกว่าทำงานแล้วมีประสิทธิผลแบบ 100%เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องมีการสูญเสียนู่นนี่นั่นทุกครั้งที่มันมีการเปลี่ยนถ่ายพลังงานจากไฟฟ้าเป็น เป็นพลังงานกลเกิดการเคลื่อนไหวมอเตอร์นะครับไดนาโมก็เหมือนกันนะคือถ้าเราใส่ไดนาโมไปมันกินไฟไป 0.05 แต่มันให้ไฟเพิ่มมาแค่ 0.035 นะครับก็คือ 70% ของ 0.05 นั่นหมายความว่าแทนที่คุณเอาไดนาโมเนี่ยไปติดที่รถแล้วนะครับรถมันจะผลิตไฟได้มากขึ้นไม่ใช่มันกลายเป็นว่ามันกินไฟมากขึ้นวิ่งได้ระยะทางน้อยลงนะทั้งที่ปั่นไฟไปด้วยนะครับดังนั้นนะฮะ จากคำถามที่บอกว่าถ้าเอาไดนาโมไปติดแล้ววิ่งไปด้วยชาร์จไฟไปด้วยเนี่ยนะครับมันจะแบบไม่มีวันหมดผมตอบเลยว่าไม่จริงครับเพราะยังไงกฎของการพลังงานมันจะมีการสูญเสียไประหว่างทางทุกครั้งที่มันเปลี่ยนพลังงานจากรูปแบบนึงเป็นรูปแบบนึงจะเกิดการสูญเสียทุกครั้งดังนั้นยังไงก็ต้องมีแบตหมดมีวันแบตหมดแน่นอนยกเว้นตัวรถเนี่ยจะมีแหล่งพลังงานอื่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอย่าง solar roof นะฮะอยู่บนหลังคารถสามารถผลิตไฟได้เทียบเท่ากับรถที่จ่ายไปนะครับถ้าอย่างรถที่วิ่งไปสมมติอย่างที่ผมบอกว่า120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกินไฟ 0.2 กิโลวัตต์ต่อระยะทาง 1 กิโลเมตรแล้ว solar roof นะที่บนหลังคามันผลิตได้ 0.2 กิโลวัตต์ต่อ 1 กิโลเมตรอันเนี้ยแสดงว่า มันจะไม่ต้องกินไฟจากแบตเลยมันกินไฟจากโซล่าได้เลยนะครับพลังงานจะไม่มีหมดอย่างเงี้ยสามารถทำได้หรือเราติดเครื่องยนต์แบบ e-power นะฮะเอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟวิ่งไปชาร์จไปนะวิ่งไปแล้วเครื่องยนต์ก็ปั่นไฟชาร์จไฟไปด้วยอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับเหมือนพวกนิสสันคิกอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยมันถึงจะทำได้แต่ตัวรถมันเองเนี่ยยังไงมันก็ต้องสูญเสียพลังงานอยู่แล้ว ก็สรุปนะสำหรับคำถามที่บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าติดไดนาโมวิ่งไปปั่นไฟไปแบตไม่มีวันหมดเนี่ยทำได้จริงหรือทำไมเขาไม่คิดทำก็ตอบเลยว่าเขาคิดมาแล้วนะแต่ว่าทำมันไม่คุ้มนะครับเขาถึงติดไอ้เจ้าตัวระบบ regenerative braking นะฮะก็คือช่วงที่ต้องการชะลอความเร็วเอาพลังงานเหลือทิ้งตรงนั้นเนี่ยแทนที่จะให้เบรกทำงานเอามาปั่นไฟกลับอันนี้คุ้มกว่านะครับแต่ถ้าเอามาติดไดนาโมวิ่งไปเนี่ยกลายเป็นว่ามันเพิ่มภาระนะอย่างรูปที่ผมวาดเอาไว้เนี่ยมันทำให้ว่ามันกินไฟต่อระยะทางเพิ่มมากขึ้นระยะทางวิ่งได้น้อยลงนะแถมไฟที่ได้กลับมาก็ไม่คุ้มเอาเสียเลยนะครับมีสูญเสียไประหว่างทางค่อนข้างเยอะถึง 30% ด้วยกันนะครับสำหรับถ้าใครที่มีคำถามแบบนี้สามารถคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะสามารถสนับสนุนได้ตาม QR code นี้หรือมีใครมีคำถามเพื่อนที่มีคำถามคล้ายๆแบบนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ไปให้เขาดูทีนะจะได้เข้าใจให้ถูกต้องนะครับเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องใหม่นะครับ มันสงสัยก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะครับจะได้เอาไปประยุกต์ใช้งานในอนาคตข้างหน้าได้นะครับก็ฝากเอาไว้เท่านี้ไว้ถ้ามีความรู้อะไรเจ๋งๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ